ผงชูรสไม่ใช่นะครับผมใส่น้ำตาลตัดนิดนึงโอ้โหเสียใจไม่ใส่ผงชูรสย่า พี่อเปอร์บอกว่าใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากเลยจ้าจ้าแม่จ๋า นี่นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึงเพราะเราไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้แบบ ความนัวมันเพิ่มขึ้นนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็เตรียมสุดท้ายสุดท้ายนะครับเตรียมสุดท้ายใส่ใบกะเพรานะครับผมล้างใบกะเพราแล้วใช่ไหมจ๊ะแม่ อย่างโอ้โหแม่ครัวสามสิบห้าปีไม่ล้างใบกะเพราก่อนใส่แม่เอ้ยประสบการณ์สูงมากโอเค โอ้โหเราปิดไฟนะครับแล้วใส่ใบกะเพรานะครับคั่ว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 นะครับแล้วอย่างสุดท้ายอุ้ยหอมหวน เพนผัดกะเพรานะครับผมสูตรดั้งเดิมนะครับผมดูจากหน้าตาคนทำดั้งเดิมดั้งเดิมมากมายเลยทีเดียวนะครับผมโอ้เตรียมจานมาใส่ได้เลย สครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยช่อง Family Happy นะครับผมวันนี้จะแม่จะทำผัดกะเพราหมูสูตรดั้งเดิมโบราณนะครับผม
โบราณด้วย
โบราณทั้งคนโบราณทั้งชื่อนะครับอันนี้ก็ใส่พริกเข้าไปโอ้โหชู นะครับผมแล้วเราก็ผัดพริกให้เหลืองนะครับ <coughs> โอ้ย นะครับอือหือนะครับต้องต้องต้องใส่น้ำไหมจ๊ะแม่ ต้องใส่นะครับเดี๋ยวเจ็ดหยิบน้ำให้ก่อน อ่านี่นะครับผมผัดให้เหลืองนะครับผมเทเลยครับไม่เป็นไรครับ
ยัง
อือหือ พริกก็ต้องเหลืองนะครับผมความอร่อยอร่อยดูจาก กลิ่นเลยครับ หอมฉุยไอ แอ๊กเลยครับผมตรงนี้ ผัดเข้าไปพริกต้องผัดให้เหลืองเหลืองนะครับผม โอ้ ผัดกะเพราให้อร่อยก็ต้องผัดเหลืองๆนะครับผม หลังจาก หลังจากผัดแล้วนะครับผัดผัดผัดเข้าไปผัดเข้าไปนะครับผมจะเห็นว่ามันเหลืองๆนะครับเสร็จแล้วเราก็เตรียมใส่หมูนะครับผมใส่หมูแล้วก็ผัด เพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับผมโอ้โห นี่นะครับแล้วก็ผัดหมูนะครับเข้าไปนะครับผมโอ้โหผัดให้มันดูออกสุกๆสุกๆนิดนึงนะครับโอ้โหความรสชาติแบบสุดยอดมากๆเลย นี่ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวความอร่อยเข้าจมูก นี่นะครับผม ผัดนะครับผมเติมน้ำไหม ยังยังนะครับโอ้โหเชฟเชฟเบนนี่บอกว่าอย่าเพิ่งเติมน้ำอย่าเพิ่งเติมน้ำนะเจ๊นะเจ๊ ต้องผัดในในส่วนของใช้หมูสามชั้นนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับผมใช้หมูสามชั้นใส่เข้าไปนะครับผมผัดให้มันเหลืองๆนะครับผมอันนี้เราใช้กระทะเทฟลอนนะครับผมแล้วก็เตา คานาบิชินะครับ ตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็เราก็ใส่ในส่วนของตัวซีอิ๊วขาวนะครับผมใส่นิดหน่อยนะครับใส่น้อยๆนะครับผมตามด้วยในส่วนของ เอ่อน้ำมันหอยนะครับ เทตามใจชอบเทตามใจชอบนะครับผม ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของเอ่อรสดีรสดีหมูนะครับใส่นิดหน่อยนะครับผม ให้มีความกลมกล่อมกลมกล่อมนะครับผมแล้วก็เทน้ำเข้าไปว้าวโอ้โห น่า น่ากินมากๆนะครับผม อือหือไอนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมพริกในส่วนพริกกับกระเทียมมันเตะจมูกนะครับผมความอร่อยมันก็ต้องเตะจมูกอย่างนี้แหละเนาะ โอ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำใส่เพื่ออะไรจ๊ะ
สีไง
สีโอ้โหสีจะได้เข้มข้นนะครับผมตรงนี้ โอ้โหใส่ซีอิ๊วดำแล้วดูน่ากินมากเลยโอ้โหร้านค้าต้องชิดซ้ายและชิดขวาและชิดหน้าชิดหลังไปเลยนะครับผมตรงนี้ หมูนะครับผม หั่นนะครับไม่ต้องชิ้นเล็กชิ้นชิ้นน้อยครับเพราะว่าเรากินชิ้นใหญ่อยู่แล้วโอ้โหเราใส่หมูเต็มที่อยู่แล้วครับผมตรงนี้นะครับโอ้โหตรงนี้ก็คือมีกลิ่นเริ่มกลิ่นเข้านะครับ ของเครื่องปรุงนะครับแล้วก็หมูนะครับผมเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็ทิ้งไว้คั่ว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 ทิ้งไว้นะครับประมาณสัก สองสามนาทีนะครับผมโอ้โหอันนี้เป็น ผมต้องบอกว่า <coughs> เป็นอาหารที่คิดอะไรไม่ได้ก็ทำผัดกะเพราเนี่ยแหละครับง่ายสุดแล้วนะโอเค อือหือเอ้ยแม่ครัวชิมเออใช้ได้ โอ้ต้องใส่น้ำปลาไหม ไม่ต้องใส่โอ้โหมันเค็มอยู่แล้วนิดนึงนะโอเคโอเค ที่รัก อร่อยไหมจ๊ะ โอ้โหแล้วทีนี้จะใส่ผงชูรสไม่ใช่นะครับผมใส่น้ำตาลตัดนิดนึงโอ้โหเสียใจไม่ใส่ผงชูรสย่า พี่อเปอร์บอกว่าใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากเลยจ้าจ้าแม่จ๋า นี่นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึงเพราะเราไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้แบบ ความนัวมันเพิ่มขึ้นนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็เตรียมสุดท้ายสุดท้ายนะครับเตรียมสุดท้ายใส่ใบกะเพรานะครับผมล้างใบกะเพราแล้วใช่ไหมจ๊ะแม่ ยังโอ้โหแม่ครัวสามสิบห้าปีไม่ล้างใบกะเพราก่อนใส่แม่เอ้ยประสบการณ์สูงมากโอเค โอ้โหเราปิดไฟนะครับแล้วใส่ใบกะเพรานะครับคั่ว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 นะครับแล้วอย่างสุดท้ายอุ้ยหอมหวน เพนผัดกะเพรานะครับผมสูตรดั้งเดิมนะครับผมดูจากหน้าตาคนทำดั้งเดิมดั้งเดิมมากมายเลยทีเดียวนะครับผมโอ้เตรียมจานมาใส่ได้เลย ปิดไฟนะครับผมปิดไฟใช้กลอนจะได้ลองนอน จะเห็นใบหน้า อากืดอากืดอากืดนี่นะครับผมแล้วก็เตรียมจานนะครับใส่เข้ามานะครับผม โอ้โหดูผัดกะเพรานะครับผมดูจากแม่ครัวใส่ผัดกะเพรา ว้าว น่ากิน ว้าวน่ากินแน่ ว้าวน่ากินแน่ เฮ้ย แน่นอนนะ อุ้ยน่ากินนะ โชว์ผัดกะเพราเราสิว่าเป็นยังไง เฮ้ยเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแช่ไว้นิดนึงนะครับอันนี้ ผัดกะเพราสูตรดั้งเดิมโอ้โห น่ากินมาก ไปนะก่อนนะครับผมฝากช่อง Family Happy ของพี่ออโต้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย